You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey.
หมออากาชิ เธอเป็นไงบ้าง เออ เท่าที่ผมตรวจอาการของเธอนะครับคุณปลาย ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรและเหมือนจะไม่มีเชื้อด้วย ถามจริงหมออากาชิ เครื่องบินระเบิดแล้วตกลงมาเลยนะ ก็ผมไม่รู้สิครับร่างกายเธอไม่เป็นอะไรเลย งั้นเหรอ เออ เออคือว่า มีอะไรหรือเปล่าคะ อ๋อเปล่าครับ เอ่อผมขอแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อว่าอากาชิ เป็นหมอครับ ส่วนของฉันชื่อปลาย ปลายอินฟินิตี้ ค่ะ คุณปลาย ที่ช่วยฉันไว้ขอบคุณมากเลยนะคะ เรื่องนั้นฉันไม่มีปัญหาหรอก ว่าแต่เธอชื่ออะไร ฉันชื่อลิเลียค่ะ น้องลิเลียเหรอครับ ค่ะ เอาละหมอ หมอจะทำอะไร มีคนไข้คนอื่นต้องไปตรวจไม่ใช่หรือไง <laughs> นั่นสินะครับ เออ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวไม่รบกวนค่ะ ขอบคุณที่ดูแลนะคะ ครับ ถ้างั้นหมอขอตัวก่อนนะครับ เอ่อ คุณปลาย มีอะไร คือว่าขอบคุณมากเลยนะคะ ในตอนนั้น ถ้าเกิดไม่ได้คุณช่วยไว้ฉันคง ไม่เป็นไร เออ ยายหัวชมพู ยายหัวชมพูเหรอคะ เออ ฉันจะเรียกเธอแบบนั้นแล้วกันนะ เอ๊ะ แบบนั้นมันไม่แย่ไปหน่อยเหรอคะ ถ้าเกิดเธออยากให้ฉันเรียกชื่อเธอ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อที่นี่ด้วยล่ะ ทำตัวให้มีประโยชน์เหรอคะ ใช่ เพราะว่าที่นี่ เธอก็เห็นว่ามีผู้ป่วยอยู่มาก เธอในตอนนี้ที่อยู่ในสภาพที่ดีสุดก็ต้องช่วยงานพวกเราด้วยเหมือนกัน เธอก็คงจะรู้เรื่องที่เกิดขึ้นใช่ไหม ค่ะ ฉันเข้าใจค่ะ อย่างที่เธอรู้ว่าโลกนี้ เต็มไปด้วยเจ้าพวกนั้นเต็มไปหมดแล้ว ว่าคนที่ติดเชื้อก็กลายร่าง แล้วก็เริ่มออกทำร้ายพวกเรา มนุษย์ทุกคนไม่ว่าใครต่างก็โดนกันทั้งนั้น พวกเราที่เหลือรอดก็มีเพียงแต่ต้องดิ้นรนสู้ชีวิตไป เธอที่เองก็ปกติดีในตอนนี้ก็ต้องช่วยจัดการเรื่องต่างๆด้วย ค่ะ ฉันเข้าใจแล้วค่ะ งั้นก็ดี เอาละในเมื่อหมอเองก็ไปแล้ว ถ้างั้นฉันเองก็ควรจะไปด้วยสินะ เอ่อ คือว่า อืม มีอะไรเหรอ เจ๊หัวชมพู เอ๊ะ คือว่า มีอะไร คือว่า ขอร้องแล้วค่ะ อืม น้องชายฉัน น้องชายฉันเองก็มากับฉันด้วย แต่ว่าเกิดเรื่องแต่ไม่เครื่องบินตก ขอร้องนะคะ อย่างน้อย ช่วยฉันหาเขาหน่อยเถอะค่ะ ขอร้องนะคะ ช่วยเขาที ฉันขอร้อง เออ อ่า ก็ได้ก็ได้ ไม่ต้องทำหน้าเศร้าเลย จริงเหรอคะ อืม ฉันจะช่วยตามหาให้ก็ได้ แต่ไม่ใช่วันนี้ เอ๊ะ ทำไมกันล่ะคะ ถ้าเกิดปล่อยไว้นาน เถอะน่าเชื่อฉันเถอะ เอาเป็นว่า วันนี้ฉันคงต้องพาเธอไปนั่งดูงานดูอะไรก่อน ก็เอานี่ไป นี่ นี่คือคีย์การ์ด คีย์การ์ด เอาไว้ใช้สลับเข้าออกนะ เข้าใจแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ เอ่อ แล้วมันทำไมเหรอคะ มัน เออ ก็เป็นว่าฉันจะพาเธอดูรอบๆนี่ก่อน โอเคนะอย่าหัวชมพู เพราะว่าฉันต้องพาเธอไปรู้จักนู่นนี่นั่นด้วย อย่าลืมสิว่าเธอเองก็ต้องทำงานอยู่ที่นี่ ในฐานะที่เธอเองก็ เป็นพลเรือนที่นี่ด้วยเหมือนกัน เลือกเอาแล้วกันว่าอยากทำงานแบบไหน เดี๋ยวฉันมา เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย เงียบๆ เอ้า โอ้ เงียบเฉยเลย